จ้ะ <laughs> งามแท้นี่ วะ
ว้าทับใจอีก
แล้วเกิบงามไหมสินี่ ปาติโต สบายดีดีใจบ่นี่
ว้า
อ่าสบายดี สบอู้สบายดีป้าลุงยังสบายดีป้าลุงยัง
เอ้ยมาเพื่อนอยากเชื่อน้องมาไหมเอ้ย
ฮะซื้อยัง
อยากเชื่อน้อง
ซื้อนมคือบอกไปซื้อห้านอันมณิมาศ ครับ
ชื่อก็ได้สัก
โอเคปะน้องมีปะ ย่างไปลูก ปะขึ้นรถ อืมมีแต่คนงามๆมานี่ ไปขึ้นรถ
สี่คน
ตู้ตู้เปิดประตูให้แน่
มีคนนี้
โอ้มีแต่คนเปียกผมงามๆมานี่ ขึ้นรถลูกอู้ อ่าฮะ โอ้ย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  ไปไป มาสิขึ้นรักษาเด็กน้อยนี่ได้บัดนี้นะ บ่ได้ได้ต้องรักษาได้รักษาเปิดประตูบ่ได้ได้ยับไปลูก เฮ้ย
แม่แม่
อ่ะปลดก็ได้ลูกกระเป๋านะปลดก็ได้
แม่ตัวน่าถึง
ปลดก็ได้มีกระเป๋านะลูกปลดก็ได้ปลดไปไว้ทางหน้าก็ได้วิว เอากระเป๋าไว้ทางหน้าก็ได้ลูก มาแม่เสียไว้เออเอานั่ง
บ่
เบิ้งแม่เสียไว้นี่ อึ๊บนี่เด้อามีนั่งลง นั่งรถนี่นั่งนี่บิวรี่ก็นั่งฮะ ยังดูเปิดกระจกเห็นยัง ฮะ
ลมเย็น
ลมเย็น
เดี๋ยว
โทรหาแม่เจ้ากับบ่ฮับตั้งหลายสายนี่ มันเห็ดไง
แมวนอน
โอ้ ไม่ไหวนี่โทษโพ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหลาจะเปิดประตูเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
สิโทรถามมันตกลงมันสิซื้อบ่เนี่ย
นี่ ท่านนางโจ
อย่าหัวโพกเด้อลูกเด้อ เบิ่งให้ชุดอันนี้นะจนใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ ชุดนี้จำได้แต่ตัวเจ้าช้ำจะนี่จะฮัลโหลเธอ อะ โรงเรียนเป็นอะไรลูก
โรงเรียนงานสวย
โรงเรียนงามสวย
นั่นน่ะ เบิ่งดู
โอ้
งามแล้ว
ม่วนบ่มานำกันสองคนม่วนบ่
ว้ายหมด
ม่วน ก็จังซี่แหละ
ให้อีกบ่
ฮะ
ให้
ให้เฮ็ดหยัง
ให้เมื่อพอ
ตอนไหน
ตอนเช้าๆเลย
เอาคือให้
อยากเมื่อ
อย่างเมื่ออย่างคนเก่งน้องมีค่ะมีให้บ่มี
บ่บ่เท่าให้แป๊บเดียว
ห่าน มีคือเก่งแท้สะมีบ่ให้เลย
เมื่อให้แป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวบ่ซ้ำได้เจ้าให้นะ โอ้
นี่คำนี้
เจ้าสิให้เฮ็ดหยังซ้ำนั่นน่ะ โอ้ยให้เสียน้ำตาหยังซ้ำน่ะ อือ
อายหมู่บ่บิ
ห่านเห็นบ่ไอ้มีเว้าน่ะบ่อายหมู่บ่วะเจ้าบ่อายบ่เจ้าให้ลูก
อาย
อาย อายเจ้าคือให้ซะลูก ไผสิให้บ่ใหญ่แหละฮู้อยู่ว่า เนาะอันที่มาหับอยู่เนาะมีเนาะอืมมีนะประตูมาฝากไว้ด้วยสบายแท้ ไอ้มีเก่งได้มีนี่ ประตูมาฝากไว้ฮะเออลูกสาวแม่ก็เก่ง
เธอกักแก้ง เฮ้ยเฮ้ยแม่พี่เขาก็
ใช่ <laughs> หุ่นได้ลูกผีผีข้อกุดไม่ใช่ลูกหุ่นได้นะ เออผีข้อกุดคนนะ
เอามาตั้ง
เออ เบิ่งตกเด้อลูกเด้อ อย่าไปตากลมหลายเด้ออย่าโพ่เอาไล่หัวนะตากลมเป็นวัดนะ
มันจะปลิวไป
อืมมันปิวได้
เริ่มจะมา
อย่าเด้ออย่าเจ้าอย่าเฮ็ดมือนั่นเด้อลูกเด้อ รถมาเฉียวจุ๊บไปเลยได้
ไม่อยากมาจับดู
อืม บ่ย่านบ่ ไปหั่นอันนั้นก็ได้หั่นในลาน
มีหมากเด็ก ถ้ามีหมากมัน
อืม มีอยู่หรือว่าเนาะตุ
มี
อืม
มี
เนาะบิวลี่ ไผเฮ็ดผมให้นะลูก
แม่ใช่ไหมตู่เลย
มีตู้แล้วเมื่อยแล้วนอนอยู่เพื่อน
เรือสาว
โอ้ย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 
ไอ้บุญชงเรือ
เฮ้ยบุญเพื่อนแม่ตื่นเด้
รักหน่อย
โอ
ไป้ไปบุญชงเรือ
สิแหละเด็กน้อยนักเรียนนี่
เออ
แบบ มักทิดแล้วแหละนี่นะ อันนี้แหละมักทิด
ไม่ไปบุญชงเรือ
ร้อยมันจักอย่างไรดอก
เนาะ
บุญชงเรือ
ทั้งที่สิจอดเออรถห่างๆแล้วค่อยไป เออปืดปาดปืดปาดให้กลัวคนเท่
ครับจอดเชเว่นนะ
เออจอดอยู่ได้ลูกจอดจอด
ยังน้อยยังขี่รถมาจัก
อืม ไป บ่เห็นบ่รถเขาปืดปาดปืดปาดนะลูกเจ้าบ่ย่านบ่ ฮะ รถ เป็นตาญาติ
ระวังรถจักรได้ขับลายกับรถใหญ่ขี่รถ
แล่นรถ เออมันอันนี้ได้มันไปเถื่อเขาตื่นเสียงมันแล่นนะ นั่งเห็ดเกาะอยู่คนละมุมแท้ <laughs> วะ เกดอยู่คนละมุมแท้นี่ ผู้หนึ่งหันหน้าออกนอกผู้หนึ่ง <laughs> ฮะ เกดหันหน้าอันนั้นแท้ อ่านั่น ญาติแต่รถนี่รถจักรเขานี่แหละ รถนักเรียนนี่
เอ๊ะ บังบุญลูกเหมือนกัน
อืมเบิ่งยังลูกเบิ่งยัง
โอ้ยมันก็มีแต่คุณใหญ่ที่คือมีเด็กน้อย
อืม ลมเลยมันหนาวเด้ ลมหนาว
อืมอ่ะ
หืม
โอ้ย
เฮ็ดยังนะ
เพราะมันนะ
บ่เคาะลูกบ่เคาะ
ตุ๊กโก
อืม
เพราะลูกเพราะเพราะ
อืมโรงเรียนได้ทรายก็เลิกเลย อ้ายหอดแล้วหอดมาในหมาดแล้ว
เรียนบังคับ
ไป รถประตูจอดกันเด้อลูกเด้อ ไปบัดนี้ลงมัน โอเค ไปลง ไปลงเอมี่ก็ลง ระวังรถเด้อลูก ไปลง โอเคไปย่าง ไปย่าง จึ๊บ ไปไปไป ไปเขาในลูกเขาในลูก
บิวลี่ บิวลี่คนสวย มากับใคร
<laughs>
มากับพ่อตู้วะ
กับพอตู้
เออนั่นแหละรู้สึกฮะ
อืม ไปแบบนี้เลาะ บ่เอาเด้อแนวเล่นนะเด้อบ่เอาแนวหวานแนวหวานก็บ่เอาเด้อ
คือมันเปลี่ยนอย่างนี้ก็
เปลี่ยนเอาตัวใดไปเบิ่งดู อันนั้นบ่บ่แม่นลูกอันนั้นมันแนวของผู้ใหญ่อะนะ
แม่
เอาได้ มาพี่เด้อลูกมาพี่เด้อ ได้เอาเอายังมีเอายังเอาแนวกินเด้อนางเด้อ เอาแนวกินเด้อถ้าบ่แม่นแนวกินบ่ บ่จ่ายให้ได้ ได้ขนมแบบใด ได้
ที่รอด
บิวดิ บิวเอ้ย ทางใด
เอา สองอย่างพอ
โอเคโอเคให้คนละสองอย่าง
พอ
โอเคมีเด้มีเอาตัวใด โอ้ไปย่าง
แม่
ฮะ
เรียกว่าเอาบ้านนม
ของเพื่อนเขาก็มีแล้วว่า
เออ
เขาก็ซื้อถุงใหญ่แล้วก็ไปกินน้ำกันได้ลูก ตัวถุงใหญ่แกะกินน้ำกันก็ได้
เราจะไปเอาโยเกิร์ตอยู่
อืม
ไปเยอะ
โอ้มีมีหูจักกินได้มีหูจักมีประโยชน์เนาะมี
แม่อยากกินโยเกิร์ต
เอาอยากเอาที่ลูก อยู่เพื่อนเขาก็มีดอกโยเกิร์ต
เราจะเอา เอา
เอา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 
ติ้นกันนะเอาติ้นกันนะ
เออฮันเด
เอาจะเอาตัวนี้
โอเคเอาลงมา เออปิดไว้บัดนี้ ไปไปทางนี้ก่อน แม่แม่เอาก่อนแม่เลือกเอามีให้อาทิตย์ก่อน แม่เอามีให้อาทิตย์ก่อนเด้อ มาทางนี้มาช่องนี้เออมาช่องนี้ช่องมีพี่ เออ
ไม่ว่าจะอยากกินละ
จะมีให้อาทิตย์ก่อน จะมีแบบไดโน่ให้อาทิตย์
เอาวะ เอาบะหมี่
ต้มยำให้อาทิตย์ก่อน นี่นี่ให้อาทิตย์
เอามือจริงจัง แม่เนี่ย
อืมเอาบ่มี
กันเอาตัวนี้กันมากินเผ็ด
เอา เออไปย่างพอบัดนี้
เอามา
ย่างไปทางนั้นย่างไปทางนั้น เออ
อย่างไวๆนี่กว่า
ใส่ถุงคนละอันเด้อ
เดี๋ยวบลามาเบิ่งดู มานี่
อยากไป
ไปดูไป
จะเบิ่งยังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน เดี๋ยวเพิ่นคิดเงินก่อนเด้อลูกเด้อ โอ้ได้คนละถุงได้เบิ่งค่ะ อืม อยากกินกับเมื่อเฮ็ดกินอยู่เพื่อนได้ลูกเมื่อมันรถเต้นผัดแดกตากันเฮ็ดอะไรนะ เมื่อเมื่อผัดเจ้ากินเบิดแหละผัดมีกินผัดอันนั้นนะน้ำห้อนเฮือนเฮาก็มี เนาะ ไผสิเว้ายาก
บิวบิวมันลอกเมื่อแบบ
เออ มันลวกหนาเฮ็ดอะไร อ๋อลบไป ย่ามันลวกหนาเด้อลูก รอเอามีก่อนรอเอามี
ไม่เข้าใจแม่ก่อน
เนาะบอกว่าไอ้มียังหูจักนะแท้เมื่อกี้นี่ว่าว่าคนเก่งอยู่ว่า
อยากกิน
เฮ้ยนานมาแท้
อันนี้
นานมาแท้สาบีนี่เนาะ ไปไปไปย่างออกก่อนไปใช่ปะ
แม่
ย่างขึ้นรถก่อนไป ไปขึ้นรถก่อนไป ส่งขึ้นรถก่อนไป เดี๋ยวแม่อ้วนไป
ถ้ามันทอดมันทานบนเรือจังหน่อยน้ำห้อยมันก็ลวกหน้าโตน่ะ
อืมน้ำห้อนลวกหน้าเฮ็ดจังได เนาะ
หน้าเปื่อย
หน้าเปื่อยว่ะ เฮ้ยไผสีนั่นคนเก่งของแม่ว่าเมื่อลวกกินอยู่เพื่อนพูดแล้ว เหล่าขาวบ่มีซับอยู่นี่
อยากกินมี่
อยากลวกมีว่าลวกสิกินจังไดรถมาเต้นได้ลูกว่าเมื่อลวกกินอยู่เพื่อนเฮา เดี๋ยวเริ่มแม่ถาวของก็นั้นมาแท้ ตาย่อยตาย่างช่ำนี้กะ
อืม
ว่าแต่ว่าแต่ตัวเองเก่ง ว้าวซื่อๆ
ว่าวหยอก ว่าวหยอกซื่อๆได้บิวเอ้ย ปากเปื้อน
นี่ได้ฝากเพื่อนกับทิชชู่นี่ข้างหลัง อืม
เอาอยู่บนโลก
ว้าวว้าวซื่อๆติมิ ว้าวหยอกซื่อๆติ แต่อยู่เฮือนกะเมื่อก็ได้กินอยู่ บ่ มันอยากแห้งบ่ลูก
อยากให้เราหิว
แม่นใช่บ่
ไม่
ไปโรงเรียนได้กินหยัง
ไม่ได้กินอ่ะ
อุ้ยตุ๊
ยี่
ยังว่าคือ เพิ่นให้กินหยังอยู่โรงเรียนลูก
ถ้ากิน
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับ
กับหยัง
ผักกับ
กินข้าวกับผัก
กับ ข้าวเปียกทอด
โอ้กินข้าวกับผักกับข้าวเปียกทอ โอ้
อักอีกนั่น
<laughs> ชื่อโยเกิร์ตเขาก็บ่มีบ่วงให้หมอนะมือต่อยกิน <laughs> ใครแต่หมอนั่นต่อยกันต่อยเราฮู้จักควมอยู่ใครอยู่ <laughs> ถ้าคือถ้าคือลูกข่อยนี่ยันถูไปหมดแล้ว
เท่านี้
เออเจ้าหั่นแหละ <laughs> เฮานี่มันว่าเจ้าหั่นแหละ สิแม่นไผซะ
เอา
เอ้ยน้องวิวได้จักอย่างน้องวิว
ได้
ได้อย่างอีละใช่ของอีละ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง
จักอย่างเจ้า มีมันเอาเป็นได้มันหูจักแนวกินได้ตัวเอ้ย แต่ลูกโตเราเอาเฮ็ดโอ้ยเอาแต่แนวแบบ
ว่านนี่มันเอาแล้วก็คอกินน้ำมันหวานนี่ก็ได้
อืม
พ่อ
ตัวคือเอาเหมือนกันแล้ว
ฮะ
พ่อไป
หยังพอไปว่าว่าน้องมี่เราเอาแล้วหูจักเอากินเป็นได้กินแบบว่า แนวบำรุงบำริงมันพาเอาชื่อได้ตัวโยเกิร์ตกับมาม่านี่กะ เพิ่นน่ะเอาเขากินเล่นเพิ่นได้ มีมันเอาขนมมันนี่กะขนมแบบว่า โยเกิร์ตมันเอาอะมีมันเอา เพิ่นยังมาเอาโยเกิร์ตแล้วก็มาเอามีนะ
นี่
ก็หลายพันแต่ได้เนาะ
โอ้ของเล็กน้อย
ตัวคือเอา มือชดเอาอะ
แพงนะ
มันหมูมีบ่วงกับแต่ ชดเอาแล้วนะ
เออ
ชดเอาบ่เออ ยังเหลือเครื่องนี้
เอาเห็นกระบอกกระแปกว่ามันบ่แพงแพงได้
ไก่ไก่กุ๊ก
อืม
ไก่ยังรู้ว่ามาเป็นไง
อันนี้ก็
ไง
นี่ถุง
มันเอา
ถุงถุงอันเจเล่ตัวนี้สิแพงอยู่ตัวนี้ มันเป็นของไทยเด้
จีน
บ่แม่น
เอาเขาเขียนชื่อ
ดิเฮ้ย จะได้คนบ่เป็นหนังสือวะ <laughs>
ชื่อเป็นของจีน
เลอ
มันเป็นของจีนนะแม่
บางแน่บางแน่เอมี่กินโยเกิร์ตนะชดก็ก็ครับ <laughs> ถ้าเป็นเจ้าแม่ว่ายันจกเล่นแล้วป่านนี่ เก่งอะไรได้เอมี่กินนะ ชมเราอยากอยู่ เจ้าจะกินแบบที่อยู่บ่เจ้านี่
กินอยู่
แม่นบ่
มีอยู่ บิวว่ากินห้องลิ้นบ่
<laughs>
แม่ใช่
อิหยังลูก
ของเรานะ
ทงหยังกระเป๋านะ
บอก
อิหยังกับพุ่นเด้ทางหน้าพุ่น
เนี่ยเขา
เอออันนั้นแหละของเจ้าเอานะ
เขามี
ของแน่เพิ่นเอานะจักไปช้าง
ของเรามันดูเกิด
ของเจ้าได้ย่างสี่ย่างของเจ้าไอ้มี่เราเอาสามอย่าง
หนึ่งสองสามสี่
สามอย่างหากมันแพงกว่าของเจ้าอีก
ของของกันสี่ของกัน
ของเจ้า
เอากันหมดจะเอาลาย
เนี่ย เอาแบบว่าถ้าบกินกับแม่อ้วนบกินฮะ ของเจ้านะ หวานใส่ไหมมีโยเกิร์ตแล้วถ้า ถ้าไม่อ้วนจะกินถ้าบกินฮะนะ อันนี้ก็ถ้ามีบ่ผ้าเอาโยเกิร์ตบ่ผ้าเอามีก็บ่มีแนวเป็นตะอยากชับ ของเพิ่นเอานะ
เอาดินมันมาเลย
เอ้ยดินน้ำมันน้ำมันแล้วลูกสาวข่อยสลามเสริมพุ่นแหละ
ใช้ในการเราจักนี่เราไม่ได้ขายได้ต่อ
อืม
อาหารโรงเรียนนะ
อ้าวบัดนี้แกะโยเกิร์ตบัดนี้ อ่ะแม่แม่สิเบิ่งว่าไผสิเปื้อนนะ ถ้าผู้ใดเปื้อนผู้นั้นบ่เก่ง อ้าว
แอบ
อืม
เอาบ่วงลิงเลยเนี่ย
เอาบ่วงลิงเจ้าไหนลูกบ่วงลิงเจ้าไหนตักกิน อ่ะอยากเห็น
เรียนแบบบ่ดี
<laughs> สมัครคักแค่ไหนทั้งไหน อ่าถ้าถ้าถ้าผู้ใดอัน บ่เปื้อนนะแม่นผู้นั้นเก่งเด้อ แบบว่าบ่เปื้อนเสื้อผ้าบ่เปื้อนรถบ่เปื้อนหยังหาผู้นั้นเก่ง
ไปเอาไปเปิด
เออกับแม่ยังเว้าอยู่เก่งถ้าว่าบ่เปื้อนนะแข่งกันไงสองคนไง ถ้าถ้าบ่มีบ่ไผบ่เปื้อนนะถือว่าโอ้สุดยอดเก่งคือกันเลย วิวก็เก่งมี่ก็เก่งปะ ถ้าว่าเปื้อนเบิดแหละเอ้ยบ่เก่ง
อ่ะไม่ได้เปื้อนอยู่เลย
เออดีแล้วมันมันก็ฮะ
แม่ได้มีให้เปื้อนนี่
ใช่
นี่นี่นี่
เออหน่อยเดียวนึงเจ้าเจ้าก็ระวัง เจ้าก็อย่าให้เปื้อนเลยเออมีเปื้อนนะเจ้าอย่าให้เปื้อน โอ้เนาะลืมบ่วงให้ได้จังใดว้า อ้ายนี่ก็ได้ ขนาดมีมันยังเอาให้แม่บ่ครบกินนี่ นับบ่ครบอีก อืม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  อืม <laughs> ได้ไฟสิกินเก่งกว่าถ้ากินแล้วแล้วเอาว่าพี่เด้อสิถิ่มให้เด้อ อืมไปสิพากันหิวเลยเนาะ สดก็แกะก็แกะใช่
ใครเป็นกินเบิร์ด
ฮะ
ใครกินเบิร์ดชนะเก่งนะ
อืม
มันมีน้ำห้อนยังบ่รู้มา บ่มีของใคร
เออ มัน
เออมันกินยากว่ะ
มันก็มีหั้นแหล้วแต่ไม่อ้วนว่ามันกินยากมันฮ้อนเจ้าจับบ่ได้ตัว
กินยากว่ะ
ยันมันเพื่อดใช่หน้าใช่ตายังขี้ไล่กว่าเก่าตาบหน้าตาบเป็นอะไร เอ้ยมี่ก็ว่าอยู่ว่า มันกินยากได้บิวเอ้ยเมื่อกินอยู่เพื่อนได้ป่ะ
หลับเปื่อย
ลูกหักบ่พังเลย ลูกอ่ะน้ำตาลายโพด เอาคุยิ่งใหญ่ออกมา ไม่อ้วนก็บ่มีจอกติบัดนี้ บ่มีจอกตรงติ ตรงน้ำตาลูกไว้
จะกินจ้ะ
บ่ได้ตรงว่ากินแล้วตรงไปทิ่มมันหลายโพด <laughs> ไปสิตรงไปกินสิตรงทิ่ม
แค่ไหน
ฮะบ่แซ่บนะ
และ น้ำตาบัดแตะ
<laughs> แซ่บได้คนว่า ไม่ว่าจิอันตรงไปทิ่มแล้วมันคือหลายแล้วน้อยเดียวนึงกะพึกพึกพึกออกมา
กันชนะกว่า
อ้วนก็ อ่านเอามาพี่ทิ่มให้มา เอากระดาษทิชชู่เช็ดเด้อมือเด้อ เช็ดไปทุกที่เด้อเช็ดใส่รถประตูให้หัวได้ กินจับดีน้องวิวกะ
น้องบิวบัตรชนะชนะ <laughs> น้องบิว
น้องวิวกินน้ำหลังอ่ะคอยกินอย่าให้เปื้อนเสือเด้อเปื้อนเสือเมื่อแม่ใบให้ได้ โอ้โอ้เห็นมื้อนี้เราเพิ่นกินโยเกิร์ตถ้ามีบ่กินบ่กินช้ำคนบ่มักโยเกิร์ตว่าถ้าอีป้อมนั่นน่ะเออเชื่ออยู่
เนี่ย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 
ทีมใส่รถหลังตุยเอาไปใส่ดิเอาไม่อยู่ตุย
เนี่ย
มาพี่มาพี่มาเอ้ย ปิดไว้ปิดไว้เออ กินกินจับดี ถ้าผู้ใดกินเปื้อนผู้นั้นบ่เก่ง
นี่การมากินเพื่อน
อืม
เห็นมือ
อืม
เรียนไม่เดียว บอลไหน
บ่ ครูเจ้าให้เล่นเกมเก็บลูกบอล
จะได้ยินโตเสียงด้วย ก็ได้ยินด้วย
อืม <laughs> กันได้ยินเสียงอันว่าชิว่าว่ากันได้ยินเสียงตัวเนาะกันได้ยินอันอย่างนั้นเมื่อกี้นี่โตเสียง
จะได้ยินเสียงโตอยู่
เออเว้ากลับกันกินนี่
การเก็บกับผู้ชาย
โอ้เหรอ ภูเขาเราแล้วอะไรตุ
ตัวเก็บกับผู้ชาย
เราเก็บขึ้นรถเราแล้วผู้
ตัวเก็บกับผู้ชายตัวเก็บกับผู้ชาย
อืม
เก็บกับผู้ชาย
เย็ดลงทางปากเลย ทางปากได้เย็ด
ไม่มี
เอาลูกลงมา
ชิคกี้ชิคกี้
เอาได้แม่ขนมจ้ะเอาได้แม่ขนมจ้ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮานะอันลูกอมนะลูกเอาได้ไหม บ่แม่นลูกอมมาเด้อเออนั่นแหละเอามา
เบี้ยวเบี้ยวไปเอาของฟันปะ
ลงมา
เลี้ยวแล้ว
ลงมานะแม่ เอาถือเอานี่แม่จะเอากระเป๋าให้เจ้านี่
เบี้ยวเอาให้ชื่อ
โอ้เพิ่น เพิ่นจะเบิ่งผู้บ่าวเพิ่น ไปเอากระเป๋าลูก บิวบิว บิวคนเก่งกระเป๋าเด้
เออ no no no
เอาเอาเจ้าถ้วยมีนี่ โอ้คนบ่เก่งเลย เนาะ มีเพิ่นเอากระเป๋าเจ้าของมีโอ้ ไป จ้ะ <laughs> งามแท้นี่ วะ
ว้าทักใจอีก
แล้วเกิบงามไหมใช่นี่ ปาติโต อันนี้คนเก่งของแม่อ้วนนี่ ฮึ ไปกดน้ำหอนใจติมิ
เนาะ
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
ถ้ากินข้าวได้แบบนี้
อืม
ถ้ากินข้าวได้
ป้าคนเก่งอ่ะดินี่
เดี๋ยวใส่น้ำตาล
อย่าจ้องเอ้ยอย่าจ้องเอ้ย
เดี๋ยวมันได้หรอวะ
ป้าเกือบคักแท้นี่
เดี๋ยวใส่น้ำตาลเด้ อืม
เออน้ำหอนฟังนี่นะ เออฟังนั่นแหละกดใช่ กดใช่ โอ้ แซ่บบ่ปะนี่ แซ่บบ่
อืม นี่นะ
ผู้ผู้
ยัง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 
อืม เดี๋ยวกด
โอ้ยนี่ก็กินตามเขาเชื่อแล้วถ้าซาลูกตัวเองกินแต่หวานแหละ
เอาก็เขา ก็เขาอ่ะ ก็คนจีนเลย
ว้ายอันนี้ยังคือนี่ใส่เกิบนี่ ว้า เท่แท้นี่
ยัง
ว้าลูก เอามาแต่ใช้งามแท้นี่
ชื่อมาก
บ่
เออชื่อมากแต่ผูกแต่ไกลผูก
ปู อือมันนะตัวจะขึ้นมายังไงนี่ อุ้ย
มามา
ใช้ใช้ใช้ไปกินมี่เจ้าผู้ไปเจ้าไป
ตัวนี้มัน
นะเอาผ้าปิดไว้ก่อน
เยอะ
เอาผ้าปิดไว้ก่อนของตัวให้มัน้อืดก่อน
โอ ยพิมยา
เพชรได้ลูกของเอมี่เพชรได้ลูก
แม่บอกเพชร
เออเจ้าอย่าไปจิ้มของเอมี่ของเอมี่เพชรได้ กินของเจ้าฮะ โอ้
ของกัน
มาได้ก็กินมีกันมานี่ปลาลงเลย
เพชรของโตโมเพชร
อ่า
โตมักกินเพชรบอกกับมักเลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก อืมแซ่บก็กินแบบสั้นเลยไม่อ้วนเราอยู่ กินแบบสั้นเลย โอ้ จอมยุทธเฮานี่ก็ได้ อืม
เดี๋ยวคนนี้ก็แล้ว
จอมยุทธคอยตัวนี้ โอ้ วางไว้หันแล้วกระเป๋านะเออ โอ้คักอะไรใส่ชุดเอาไปใส่เกิบอันนี้เท่เฮ้ย เท่ดีตัวนี้ ค่ะโอเคสำหรับปลาลุงในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแล้วในคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะไปเลยเด้อเด็กๆสบายดีก่อน
สบายดีไหม
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีไหม
สบายดี
ทีนี้บ่บ่กูชัก
อ่ะเด็กๆนี่เลยค่ะทุจาก่อน จัก